สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็น Amazfit t rex Pro นะคะ ของคุณบูมนะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะ อันนี้เสียบสายชาร์จนะคะ ถอดสายชาร์จ เสียบสายชาร์จ ถอดสายชาร์จนะคะ นี่นะคะ
ไม่เข้าเลยค่ะ
ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ ปุ่ม select ปุ่ม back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  ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up เลื่อนด้านซ้าย ด้านขวา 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 เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลง
เครื่องนี้เป็น iPad Pro
นี่นะคะ
ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อกี้ลองเสียบชาร์จ ชาร์จเข้า เข้าร้อยหนึ่งไฟเข้าปกติ
นะคะ
แต่ว่าหน้าจอไม่มีค่า แล้วก็หนูคิดว่าจอมันน่า
พวกนาฬิกา Amazfit นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ
มันเลยค่า ไม่ว่า
สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ
ตกกระแทกอะไรมาหรือเปล่า
ขอบคุณค่ะ
หรือแบบโดนความชื้น